ครับผม นายบอยคนเก่าครับผม นายบอยคนเก่าครับ มื้อนี้ผมมาใส่นกไว้พู้นครับ อยู่ในพู้นครับ พู้น อยู่ในป่ามันพู้นครับ เดี๋ยวจั่งใดถึงเวลายามแล้วผมสิพาไปยามครับผม นี่ผ่านมาก็ 6-7 นาทีนี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิพาไปยามครับ บ่ท่าดนหรอกครับ มันสิถืกจักโตบ่ครับ ไปครับ พู้นละ ทางไปพู้นละครับ ไปครับ บาย นั่งเฝ้าอยู่บ่ไกลเลยครับ นั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆ ครับผม นี่แหละครับ เข้ามาทางนี้แหละครับ ป่ามันนี่แหละครับ โอ้ย ฮกคักครับ โอเค ฮอดแล้วครับผม นี่นะครับ หลังแรก อ้าว หลังแรกครับ แม่นเลยครับ หลังแรกครับ หนึ่งแต้มครับ ได้หลังแรกได้หนึ่งแต้มแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม โอ้ย ตัวเมียพร้อมครับ ตัวเมียครับ หนึ่งแต้มครับ นี่ครับ หนึ่งแต้ม ไปเบิ่งครับผม หลังที่สองครับ เงียบครับ หลังที่สามบ่ใส่ไกลกันหรอกครับ เงียบครับ ที่สี่เงียบ หลังที่ห้าครับ เงียบครับผม โอ้ วันนี้หมานหนึ่งแต้มครับ ได้แค่หนึ่งแต้มนี่แหละครับ แต้มเดียวครับผม ครับผม ขออนุญาตปลดนกต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปใส่บ่อนเดินอธิษฐานมาให้เบิ่งอีกครับผม ครับผม นายบอย สวัสดีครับผม